สวัสดีค่ะ Juree Channel ค่ะ วันนี้พามาดู ต้นหม่อนนะคะ จะเป็นพันธุ์ที่ปลูกเอาไว้สำหรับ กินผลนะคะ ไม่ได้ เอาไว้เลี้ยงไหมนะ กำลัง แตกยอดอ่อนแล้วก็ กำลังออกลูกเลยค่ะ ใบหม่อนนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เอาไปทำชาได้นะคะ ใช้กินบำรุงร่างกายได้หลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็น เบาหวานนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดได้ คนที่ มีไขมันนะ ลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ จะเปลี่ยน ไขมันเลวเป็นไขมันดีเนาะ ลูกหม่อน อันนี้พูดถึงลูกหม่อนก่อนเนาะ ส่วนใบเดี๋ยวเราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะคะ ลูกหม่อนก็ มีเบต้าแคโรทีนด้วยนะ ยับยั้งการเกิด มะเร็ง นี่กำลังออกลูกสี แดง เดี๋ยวถ้าเขาสุกก็จะเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีม่วงนะ แล้วก็เอาไปปั่น ทำเป็นน้ำดื่มได้ ซื้อมา จากการที่เขาขายเป็น ต้นพันธุ์ที่เขาตอนมานะคะ ต้นพันธุ์ที่เขาตอนมาซื้อมา2ต้น <laughs> แล้วพอเอามาปลูก เนี่ยค่ะเอามาปลูกนี่2ต้นเนาะ ประมาณปีหนึ่งนะคะ เขาก็ จะออกลูก พอหลังจากที่เขาออกลูกไป1รอบอะค่ะ เราก็จะทำการเนี่ยค่ะ ตัดกิ่ง พอตัดกิ่งปุ๊บ เขาก็จะแตกตา ขึ้นมาใหม่เลยอะ เห็นปะเนี่ย แตกตาออกมาใหม่ พอแตกตาออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่ปุ๊บ เขาก็จะมีลูกให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะ จะทำอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ในการที่จะให้เขาเนี่ย ออกลูกนะคะ เนี่ยค่ะ พอหมดล็อตนี้นะ เดี๋ยวพอเป็นสีแดง พอเป็นสีม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ค่อยมาตัดกิ่ง ทีนี้กิ่งของเขาอะค่ะ เราก็เอาไปขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะคะ จุลีก็เอาไปขยายพันธุ์จากการตัดกิ่งเหล่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราตัดกิ่งปุ๊บเขาก็แตกยอดมาใหม่ แล้วก็ออกลูกนะคะ เนี่ยตัดกิ่งเขาก็แตกยอดมาใหม่ แล้วก็ ออกลูกนะคะ พอเดี๋ยวหมดล็อตนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็ตัดอีก ให้เหลือไว้สักประมาณ 1 2 3 4 5นี่ค่ะ เหลือตาไว้สักประมาณ 4-5 ตาเพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่มา แล้วเราก็เอากิ่งที่เราตัดเนี่ยค่ะ ไปปักชำนี่คือกิ่งที่จุลีเอามาปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ปักลงไปง่ายๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาตามตาที่เราเว้นเอาไว้ให้เขาเติบโตค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกกิ่งหนึ่งเนาะที่ปลูกเอามาชำลงดินนะคะเนี่ยค่ะ มี1 2 3 4 5 ตาเห็นไหม แล้วเขาก็ แตกกิ่งใหม่มา แล้วก็ตอนนี้เริ่มออกลูกแล้วด้วยอ๋อเนี่ย1 2นะคะ จุลีขยายไว้เยอะเลยนะคะ ขยายพันธุ์ไว้จากกิ่งที่มีเนี่ยค่ะ จาก2ต้นที่เรามีเนี่ยค่ะ เอามาปักเอาไว้ แล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยอะ รดน้ำก็ไม่ต้องเยอะนะคะ รดวันละครั้งหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้ <laughs> รดด้วยซ้ำ2 วันครั้ง เห็นปะคะ เนี่ย แตกยอดใหม่มาละ กำลังขึ้นเลย ตรงนี้เป็นแปลงที่ <laughs> เมื่อก่อนนี้เป็นรั้วดอกไม้นะ ดอกโมก <laughs> แต่ตอนนี้ทำเป็นแปลงเกษตรไปละ เมื่อก่อนนี้ปลูกหลายอย่าง แต่มันมีปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งเนาะ เนี่ยอันนี้เราปลูก อะไรอะ มะเขือเทศ เนี่ยก็สลับเนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดละ นี่ อันนี้เห็นเปล่ากำลังแตกเลยนะคะ นี่คือหม่อนนะคะ <laughs> อันนี้ต้นพริก นี่ก็หม่อนเหมือนกัน เนี่ยกำลังจะแตกละ เนี่ยจะมีปักไว้เยอะเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเติบโตง่ายแล้วก็ผลของเขาอะค่ะ เรามาปั่นน้ำนะคะ แล้วก็เอาไว้กินรับประทานนะคะ มันมีประโยชน์มากเลยอะค่ะ สารพัดประโยชน์เลยอะค่ะ ดื่มเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ใบเขาก็เอามาทำเป็นใบชาได้ด้วยนะคะ ลดเบาหวาน คอเลสเตอรอลต่างๆ เห็นไหมโอ้ยโหนี่ไม่ได้ไปดูหลายวันแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่อยากเชื่อเลยอะแบบทุกกิ่งเลยนะ ที่ปักไว้อะก็คือมันแตกยอดหมดเลยอะคือ 100% ของกิ่งที่จุลีปักไว้อะก็คือว่า มันแตกยอดใหม่ขึ้นมาหมดเลยอะค่ะ เพื่อนๆ เนาะ ดูสิ ขยายพันธุ์ง่ายมาก เนี่ย ต้นหม่อนเนาะ ทั้งใบ ทั้งผลนะ มีประโยชน์สารพัดเลยค่ะ ถ้าใครมีอยู่ที่บ้านนี่ถือว่าโหเป็นยาชั้นดีเลยแหละเนาะ นี่ของจุลีกำลัง จะออกลูกมานะคะ เนี่ยใบเขาก็เอาไป อบแห้งก็ได้นะตากแห้งแล้วก็เอามาต้มน้ำนะคะ สำหรับคนที่ มีปัญหาสุขภาพ ลดน้ำตาลในเลือดนะคะลดคอเลสเตอรอล ใครที่มีปัญหา คอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนะคะ ลดอาการติดเชื้อ กระตุ้นภูมิคุ้มกันมีเบต้าแคโรทีน นะคะยับยั้งการเกิด มะเร็งนะคะโดยเฉพาะ มะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ บำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนวัยนะคะ อันนี้คือทั้งผลแล้วก็ทั้งใบเนาะใบแล้วก็มาตากแห้ง เอามาต้มเป็นน้ำชาใบหม่อน เชื่อว่าหลายคนน่าจะลองทำบ้างแล้วแหละหรือไม่ก็คงจะ พอจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็ ของที่บ้านนะคะต้นไม้ที่เราเลือกมาปลูกแล้วก็ นอกจากจะเอามาไว้ ประดับบ้านเอามาไว้ปลูกให้มัน ได้ใช้ประโยชน์นะคะทั้งในส่วนของ ประดับตกแต่งบ้านแล้วก็เอามา กินเนาะกินได้ด้วยนะคะนี้เป็นรั้วที่กินได้นะคะ มีประโยชน์นะคะสำหรับ ต้นหม่อนนะคะจุลีขยายพันธุ์แบบง่ายๆด้วยการปักชำนะคะ เดี๋ยวถ้า ลูกหม่อนเขาเริ่มสุกนะคะเดี๋ยวจุลีจะเอามาปั่นน้ำ บอกสูตรเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็ เอาพามาชมต้นหม่อนเนาะ กำลังออกลูกเยอะแยะเลยแล้วก็การขยายพันธุ์โดยการ ตัดกิ่งนะคะไปปักชำนะคะ ก็ตอนนี้ได้10 กว่าต้นแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปรั้วบ้านก็จะเป็น <laughs> ต้นหม่อนเนาะเราก็จะได้มี น้ำลูกหม่อนกินทุกวันนะคะเอาใบหม่อนมาทำ น้ำชา นะคะ เพื่อนๆปลูกกันบ้างหรือเปล่าคะถ้าปลูกก็เอามาแนะนำเอามาชมเอามาแบ่งปันกันนะคะ นี่กำลังยอดอ่อนเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ ติดตาม Juree Channel นะคะ ก็จะเอา สาระประโยชน์นะคะที่ ตัวเองได้ทดลองได้ทำมาแล้วนะคะ มา แบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ นี่ <laughs> ต่อไปจะเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วนะคะ รั้วต้นหม่อนนะคะ ยอดหม่อน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจกันยาวๆนะคะ วันนี้จุลีก็พามาดู ต้นหม่อนนะคะกำลัง ออกลูกเลยนะคะของที่บ้านนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์ของต้นหม่อนพร้อมทั้ง ประโยชน์ 108,900 เลยเนาะ <laughs> ของต้นหม่อนแล้วก็ ลูกหม่อนแล้วก็ ใบหม่อนนะคะ เดี๋ยวถ้า เขาเริ่มสุกละ เดี๋ยวจะเอามาทำ น้ำลูกหม่อน น้ำปั่นลูกหม่อนให้ เพื่อนๆได้ รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ